สวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแนล เพียวๆเรียวๆแล้วจ้า เสนอเมนูวันนี้พี่น้อง เมนูหมูกระทะจ้ะ
กินดิมากินสิ
กำลังเดือดเลย
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
กำลังเดือดเลยจ้า มาได้จ้ะพี่น้อง ปลาหมึกนะให้เขาหน่อย
ฮะ
ปลาหมึกเนี่ย
หมึกหาไม่เจอ มีปลาหมึกอยู่เหรอ
นี่มีปลาหมึก เอามาตั้งเยอะนะปลาหมึก โอ้เสียงเพลง
ของหนูนั่นแหละฝามัน
อ่ะ
เขาหมดเลย
เมื่อกี้เสียงเพลงไงไป ได้ตัดไปพี่น้อง มาต่อเนื่อง
น้ำแข็งใส่อีก
ปลาหมึกปลาหมึก
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดขึ้นก่อนพ่อแข็งใส่อีก
เอ้ยเดี๋ยวเราจะบริโดนด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าเสียงเพลงมาล่ะ
แค่นั้นแค่นั้น
อืม คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าฝากไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยจ้า เสียงเพลงพี่น้องมันดังอาจไปโดนดอก